สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าโค้กไอ้บรรลัยนะครับเรื่องบรรลัยไว้ใจน้าโค้กวันนี้เอาอีเสือดาวมาออกด้วยนี่จะมาประนามเมียหน่อยอีบรรลัยชากูตื่นมา
ทำไม
ชิบหายนึกว่านอนคู่กับหมอสีนี่มาย้อมผมมาไอ้สัตว์นึกว่าได้เมียฝรั่งอีบรรลัยเอ้ย
อ่ะ อ้าวก็กูก็เห็นมึงบอกว่าอะไรนะว่าเมื่อคืนกูเห็นมึงดูคลิปอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ทำไม
ที่มันที่มันใส่แต่ไอเนี่ยนะบิกินี่นะแล้วผมสีทองทองมึงบอกว่าโอ้ทำไมสวยจังวะสวยจังวะอะไรเงี้ยอีน่ามันฝรั่งไงกูเห็นกูเลยว่าเออสงสัยมึงจะชอบเงี้ยกูก็เลยเนี่ยเนี่ยออกไปซื้อมาเนี่ยทำมึงเนี่ย
เป็นไงไอ้สัตว์ตื่นมาก็ตื่นมากูนึกว่านอนอยู่กับหมอสีคืนนี้เจอกูแน่คืนนี้เจอกูแน่
เหมือนไหมล่ะกูว่าเหมือนไหมล่ะ กูเหมือนไหม
ฮะ
กูเหมือนไหมล่ะเหมือนไอ้ที่เมื่อคืนมึงปะล่ะ
เหมือนรัสเซียเลยกูชอบแต่รัสเซียต้องโกนนะวันนี้มึงต้องกลับไปโกนนะ
เหมือนไอ้ ไม่ได้มันต้องปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
<laughs>
หรือกูก็ยอมนะ
ฮะ
กูก็ยอม
ยอมแล้ว
<laughs>
มาเฮียแล้ว หนาวขี้เลยวันนี้เรามาออกกำลังกายกันครับผม ที่ไหนเสือดาว
ที่หนองเจ็ดเส้น
อุทยานสวรรค์หนองเจ็ดเส้นจังหวัดอ่างทองหุ้ยป่าเลยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายภาพรวมนี้แล้วค่อยหันมาหาพ่อกับแม่
ไงเป็นไง เมื่อ
วันนี้วันนี้พารัสเซียมาพารัสเซียมาออกกำลังกายหน่อยผมจะออกมาวิ่ง
เนี่ยดูสีสันนะเนี่ยผมอ่ะเนี่ย
อืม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 วันนี้จัดให้สักดอกนะ
ฟิตฟิต
ฮะ
ฟิตวิ่ง
อ๋อ
<laughs> แต่ไม่มีรองเท้าหรอกนะเนี่ยมีอย่างเงี้ย
<laughs>
ตัวว่ารองเท้าต้องเข้าแล้วล่ะเนี่ยรองเท้าต้องเข้าแล้ว
เออโฆษณารองเท้าต้องเข้าแล้วล่ะเดี๋ยวจะวิ่งเดี๋ยวจะวิ่งรอบหนองจะเส้นแล้ว
อ่า เนี่ยไม่มีอะไรเลย
ของเรามีแต่โฆษณาหรือป่ะคือน้ำจระบีน้ำมันเครื่อง อ่าหัวจระบีแล้วก็อะไรวะแต่เว็บพนันผมไม่รับนะเว็บพนันผมไม่รับครับผมบอกไว้เลยครับ ผมไม่เอาครับเว็บพนันผมไม่เอาครับไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบเล่นพนันแต่ถ้าไฮโลมาดีมาสู้สู้สู้ยันถึงไหนถึงกันน่ะถ้าเห็นเห็นน่ะเออมาเนี่ยเปิดฝาแทงกันเออได้ โอเค เอาโซดาปิดช่องให้ดูหน่อยดิ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้าโค้กไอ้บรรลัยด้วยนะคะ
แค่นี้นะไอ้บะไลจุ๊บจุ๊บ
ถ้าถึงหนึ่งแสน sub เมื่อไหร่จะทำเสื้อแจกยี่สิบตัว
เฮ้ยโหยี่สิบตัวเองไงวะ
ได้เกายี่สิบไปก่อนแสน sub แสน
อ๋อโอเค
sub
โอเคโอเคแค่นี้นะไอ้บะไล